จูโรคุคะนะครับมาเดเดสถึงหกถึงบทที่สิบหกแล้วนะทุกคนอ่าอย่างคำแรกนะเราอ่านคำว่าฮิดารินะครับฮิดาริเนี่ยแปลว่าซ้ายนะครับเมื่อมีซ้ายก็ต้องมีอะไร ก็ต้องมีขวาเนาะเทคนิคการจำนะให้จำคำคู่ตรงข้ามด้วยนะครับก็คือขวานี่เรียกว่ามิกิฮิดาริแปลว่าซ้ายสมมติบอกเวลาเรา ขับรถใช่ไหมเราบอกเลี้ยวขวาหน่อยสิเราก็พูดว่ามิกินิมากาเตกุดาไซมิกินิมากาเตกุดาไซหรือเลี้ยวซ้ายหน่อยก็เป็นฮิดารินิมากาเตกุดาไซฮิดารินิมากาเตกุดาไซ <coughs> คำว่าดูนะครับเช่นดูทีวีนะฮะเราก็ใช้คำว่ามิมัสอ่าคำว่าดูทีวีก็คือเทเรบิ เทเรบิแปลว่าทีวีนะฮะเทเรบิโอ มิมัสอ่าอย่างนี้เลยนะครับเทเรเทเรบิโอมิมัสกับคำว่าไข่ไข่หอยนะครับคนญี่ปุ่นเนี่ยเป็นชาติที่ติดกับทะเลเนาะเขาก็จะชอบกินหอยมากแล้วก็ด้วยความที่ทะเลเขาใหญ่กว่าบ้านเรานะครับมันก็ <coughs> หอยมันหลากหลายชนิดอะหอยที่ญี่ปุ่นอร่อยแล้วก็เนื้อ เนื้อเยอะเนื้อแน่นเนาะแต่ประเด็นเขาไม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดเหมือนเรานะครับอ่า มิเตกระไซเนี่ยให้นักเรียนดูที่บนกระดานเนาะโบโดโอมิเตกระไซมินามิเตกระไซเนะคือทุกคนดูที่บอร์ดนะดูที่กระดานนะอะไรเงี้ยนะครับอ่าเรามาฝึกเขียนกันคำแรกอันนี้อ่านว่าอะไรฮิดารินะครับอ่ะฮิดาริ ฮิ ดาริ ถัดมาขวา อ่านว่า มิกิ มิกิ ตัวนี้อ่านว่า มิมัสมิมัสดู แล้วก็สุดท้ายตัวหอยนะครับอ่านว่าไข่ไข่ตัวหอยเนี่ยคล้ายๆกับตัวตาเนาะแต่ว่าจะมี เส้นด้านล่างอยู่สองเส้นนะครับอ่าเรามา ฝึกเขียนเลยดีกว่า <coughs> จ้าคาคิมาโชเนะมินาซัง ฟึบ ฮิดาริซ้ายนะมีตัวเอะอยู่ข้างในด้วย ซ้ายนะครับ คันจิเนี่ยเวลาเราเรียนตอนแรกเราอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นชินมันนะคนแต่พอนานๆไปแล้วจะชอบ <coughs> นานๆไปแล้วจะชอบนะ เพราะว่ามันมีส่วนช่วยในการอ่าน ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยได้อย่างรวดเร็วนะครับ คือเห็นตัวคันจิปุ๊บเนี่ยเราจะเข้าใจความหมายปั๊บเลยนะครับโอเคมิกิไปแล้วถัดมามิที่แปลว่าดวงตามิ มิรุหรือว่ามิมัสนะครับ ดวงตาเนี่ยอันนี้อาจดวงตาเฉพาะส่วนนี้เนี่ยคือเมะถูกต้องไหมแต่มีขาก็แปลว่าดูไง เออตาที่มีขาคน ก็หมายถึงดู อันนี้เราเรียกว่าแบบเชื่อมโยงความหมายนะครับตาที่มี ขาไว้ดูเนาะอันนี้ก็เรียกว่าเชื่อมโยงความหมายอ่ะถัดมาไข่ ไข่หอย <coughs> คล้ายๆตัวกับตัวบนหอยในสมัยก่อนเนี่ย มีค่าแทนเงินนะทุกคน สมัยก่อนเราไม่มีธนบัตรเหมือนปัจจุบันนะครับเราใช้หอยเนี่ย ในการ แลกเปลี่ยน เทียบเท่ากับเงินตรานะครับอันนี้ให้เป็นความรู้ติดตัวไว้เนาะเท่ากับเงินตราอ่ะ อุ๊บ <coughs> ทำไมมันลื่นล่ะ อ่านะ อ่ะ อันแรก โคเรวะอุมิเดะอุมิแปลว่าทะเลนะครับ ทะเลนะครับอุมิเดะ ฮิโรตะแปลว่าเก็บนะครับเอามาขยายคำว่าหอยอ่านะครับไข่ อันนี้เป็น verb นะครับฮิโรหรือฮิโรอิมัส แปลว่าเก็บ เอามาไว้ข้างหน้าคำว่าไข่เนี่ยเป็นการขยายคำนามนะครับหอยที่เก็บที่ทะเลก็คือว่าเนี่ยคือหอยที่เก็บมาจากทะเลนะโคเรวะอุมิเดะฮิโรตะไคเดส อันที่สองไมนิจิคือทุกวันเทเลบิโอมิมัสอ่าฉันดูทีวีทุกวันเนาะ ไมนิจิแปลว่าทุกวันนะครับกักโกโนฮิดาริ อ่าฮิ ดารินิ ฮานายะ งะอาริมัสฮานายะแปลว่า ร้านดอกไม้นะครับอยู่ อาริมัสแปลว่ามีมีร้านดอกไม้อยู่ทางด้านซ้ายของโรงเรียนนะครับถัดมามิ มิกินิคาวาการิมัสก็คือมีแม่น้ำอยู่ทางด้านขวาของโรงเรียนอ่านะสี่อ่าอ่านพร้อมกันนะกักโกโนฮิดารินิ ฮานายากะอาริมัสมิกินิคาวากะอาริมัสนะครับโอเคยอดเยี่ยมทุกคน <coughs> ฝึกเขียนคันจิมิกิ ฮิดาริ มิกิอ่านะ ฟึบมิกิจำได้ไหมครับฮิดาริฮิดาริจะมีตัวเอ อ่าอย่างเงี้ยนะครับฮิดาริ มิกิเตะมือขวาด้านนี้นะมือขวามิกิฮิดาริเตะมือซ้ายนะครับอ่าเราเรียกมือขวามือซ้ายอาเกรุแปลว่ายกมือขึ้นนะครับฮิดาริเตโออาเกรุอาเกเตะก็คือยกมือขวาขึ้นฮิดาริเตโออาเกเตยกมือซ้ายขึ้นนะครับโคโนไคโอมิเตกราไซอ่ะกรุณาดู หอยนะ ไข่ มิ เตะ ดวงตาที่มีขาก็คือดูนะดวงตาที่มีขาก็คือดูโคโนไคโอมิเตกุดาไซ <coughs> อ่ะยาวหน่อยนะทุกคน เริ่ม 私は私の家は海から近いですบ้านของฉันเนี่ยใกล้ กับทะเลนะครับอุมิ จากทะเลเนี่ยใกล้มากคาระแปลว่าจากนะครับอุมิแปลว่า ทะเลนะ เอโนไมโนมิชิโอ อันนี้มันก็ขยายกันต่อนะครับ มิจิแปลว่าถนนที่อยู่ด้านหน้าบ้านที่อยู่ชั้นข้ามถนนที่อยู่ด้านหน้าบ้านนะวัตัตเตะแปลว่าข้ามนะครับอุมิเออิคิมัสข้ามถนนไปข้ามถนนที่อยู่ด้านหน้าจากหน้าบ้านแล้วก็ไปอะไรไปที่ทะเลอุมินเออิคิมัสนะครับ มิจิโอวาตารุโตกิตอนที่ข้ามถนนนะมิจิโอวาตารุโตกิ มิกิโตฮิดาริโอโยกุมิเตะอ่าก็คือฉันพยายามมองซ้ายมองขวาอย่างเงี้ยครับ มิกิโตฮิดาริโอโยกุมิเตะวัตาริมัสคือมองซ้ายมองขวาแล้วก็ข้ามนะครับมิเตะวัตาริมัสเตะเป็นรูปกริยาไว้เชื่อมกับอีกกริยาตัวหนึ่งนะทำอันนี้ก่อน verb หนึ่งแล้วก็ค่อยทำ verb สองนะครับอุมิเดไคโอฮิโรเตะ <coughs> ฉันเก็บหอยที่ทะเลนะอาโซบิมัสคือเดินเก็บหอยเล่นๆไป อาโซบิมัสนะครับโอกิไค จีไซไค ชิโรไค อากายไคอิโรอิโรนะหลากหลายนะครับหรือมากมาย ไคกะอาริมัสก็คือมีหอยเนี่ยหลายๆประเภทอิโรอิโรคือแบบหลากหลายเช่นแบบมีคนหลายๆคนอย่างเงี้ยก็อิโรอิโรนะฮิโตะอย่างเงี้ยนะครับอ่าทุกคนอ่านพร้อมกันนะหนึ่งสองสาม私の家は海から近いです。家の前の道を渡って海へ行きます。道を渡るとき、左と右と左をよく見て渡ります。海で貝を拾って遊びます。ออกเสียงตามเทนเททันไหมทุกคน <coughs> ตอนนี้ให้ทุกคนแบบออกเสียงให้คล่องแล้วนะ 大きい貝、小さい貝、白い貝、赤い貝、いろいろな貝がありますอ่าเห็นไหม อ่านตามทันไหมครับ ทุกคนก็ไปฝึกอ่านเนาะแคปหน้าจอนี้ไว้เลยก็ได้เนาะแล้วก็เราก็กลับไปฝึกอ่านนะครับ ตรงไหนเอ่ยที่ไม่เหมือนกันอ่านเรามาดู ตรงไหนเอ่ยที่ไม่เหมือนกันอ่ะตรงนี้ไง มีขา ตรงนี้มี มีเส้นสองเส้น อันนี้เป็นปาก อันนี้เป็นตัวเอะนะครับ อ่าอันนี้ง่ายเนาะไม่ยาก อ่า เดี๋ยวบทที่ สิบเจ็ด เจอกันนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ ติดตามกด subscribe ด้วย